สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงโม่หินนะครับ มาจาก เจ้าจิก้าครับผม วังดาลมหาชน วันนี้อยู่โรงโม่ครับวันนี้ ไหนจะตัว แจ๋วแจ๋ว <laughs> ดูครับ เราต้องอยู่ ใกล้ โอ้ย หล่อมาก ดูก็ตักหินใส่กัน แม่โรงโม่ใหญ่มาก นี่ครับ หินสวยหินสวยมากๆเลยที่นี่ ชอบชอบครับ แม่ไอ้นั่นบุบแล้ว <laughs> วังดาลมหาชนบุบแล้ว ไอ้สเตนเลสหลุดแล้วนะ <laughs> นี่ครับ สุดหล่อของเราวันนี้มาวิ่งหินครับ หล่อจัดคันนี้ สุดจัดมากๆโหหน้าเงาวิ่งมาเลย โหหินใหญ่ อันนี้เรา กำลัง ขึ้นหินสามทับสี่ครับผม หินสามสี่ สอสมบัติ รถตักก็ใช้รถ รุ่นใหญ่ครับผม ฮิตาชิ โหดูพลังเขาครับ มหาศาลมากๆ โอ้ หล่อจัดจริงๆวังดาลมหาชน ทั้งคันครับ อืม นี่ครับรถตัก ประจำโรงโม่ อิตาชิ โอ้โหแรงดันมหาศาลครับแรงกด โอ้โห สุดจริงๆ สีชมพูหวานแหวว รถหล่อประจำทีมงานครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน อันนี้ครับโรงโม่ อยู่บนเขาเลยนะ ใหญ่มากๆดูครับเนี่ย อืม แรงเยอะจริงๆคันนี้ โห โคตรเท่เป็นไง สุดจัด ของดานมหาชน ซีเบียครับผม จัดหนักจัดเต็มจริงๆ โหดูครับ ล้อใหญ่ บึกบึกบักบักเลยทีเดียว แหม โห เต็มอุ้มครับเนื้อเน้นๆ แหม ลากสิบสองล้อ ดูโรงโม่ครับ ใหญ่มากๆ ทั้ง ด้านบนนั้นก็จะเป็นหินหินฝุ่นนะครับหินฝุ่นด้านบน